สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในหัวข้อส่วนประกอบของทัศนธาตุเกี่ยวกับสีไปดูกันเลยครับ สีเป็นทัศนธาตุที่มีลักษณะของธาตุทุกอย่างอยู่รวมกันครบถ้วน ทั้งเส้น น้ำหนัก ผิว
Wow.
มีคุณลักษณะพิเศษคือความเป็นสี ทำให้เราสามารถแยกแยะแต่ละสีออกจากกัน หรือระบุได้ว่าเป็นสีอะไร มีความเข้มของสี ซึ่งสามารถแสดงถึงความสดของสีได้ ตั้งแต่สีเข้มที่สุดจนถึงสีอ่อนที่สุด สีใดที่มีความเข้มสูง คือสีที่มีความบริสุทธิ์ของความเป็นสีนั้น หรือสีใดที่มีความอ่อน คือสีที่มีการผสมของสีอื่น เช่น สีขาว สีดำ หรือคู่สีตรงกันข้าม สีสามารถกระตุ้นอารมณ์และมีอิทธิพลต่อความรู้สึกได้แตกต่างกันออกไปในแต่ละสี สีโทนร้อนคือ สีที่ให้ความรู้สึกตื่นเต้น ร้อนแรง อบอุ่น ได้แก่ สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง สีโทนเย็นคือ สีที่ให้ความรู้สึกเย็น นิ่ง สงบ สดชื่น สบาย ได้แก่ สีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน สีเขียว สีเขียวเหลือง และสีเหลือง อันนี้จะเป็นตัวอย่างของวงจรสี ซึ่งประกอบไปด้วยแม่สี สีขั้นที่สอง สีขั้นที่สาม และสีขั้นที่สี่ สีเหลืองและสีม่วงจะอยู่ได้ทั้งสีโทนร้อนและสีโทนเย็น ตัวอย่างผลงานที่ใช้สีโทนร้อนและสีโทนเย็น นักเรียนจะเห็นได้ว่าภาพสองภาพนี้จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนั้นยังมีสีปฏิปักษ์หรือสีคู่ตรงกันข้ามในวงจรสี สีในงานของศิลปิน การใช้สีเลียนแบบสีจริงในธรรมชาติ การใช้สีเน้นอารมณ์ความรู้สึกของศิลปิน ซึ่งในวันนี้คุณครูจะสาธิตการสร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับสีโทนร้อนและสีโทนเย็นให้นักเรียนดูไปดูกันได้เลยครับ
Wow.
ครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานของเรานะครับ ก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์ สีโปสเตอร์ แล้วก็ พู่กันครับ ขั้นตอนแรกในการทำนะครับ เราต้องหยดสีลงไปในกระดาษก่อน อันนี้จะเป็นการสร้างกรอบในการสร้างสรรค์ผลงานของเรา แล้วก็รอให้สีมันแห้งครับ หลังจากสีแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาวาดภาพลงในพื้นที่ที่มีสีตรงนี้ เดี๋ยวคุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับ ลงสีได้เลย สำหรับสีโทนร้อนของครูนะครับ ครูก็จะสื่อถึงพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน และก็มีเรือใบกลางแม่น้ำ ครูก็จะใช้สีแดง สีส้ม เป็นหลักในการสร้างสรรค์ผลงานครับ จะเห็นได้ว่ามีสีม่วงด้วย ซึ่งอย่างที่คุณครูบอกไปว่าสีม่วงอยู่ได้ทั้งสองวรรณะ คือสีโทนร้อนและสีโทนเย็นครับ ส่วนสีโทนเย็น ครูก็จะสร้างสรรค์ผลงาน ในลักษณะที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งเน้นสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีเขียวเป็นหลักครับ ในการเลือกภาพสีโทนเย็นนี้นะครับ ครูก็จะเลือกภาพที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งในธรรมชาติเนี่ยก็จะ มีสีเขียว สีเขียวเหลือง จะทำให้ภาพมีความรู้สึกสบาย สดชื่น แจ่มใสครับ และนี่คือผลงานของเราเกี่ยวกับสีโทนเย็น และสีโทนร้อนครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการสร้างสรรค์ผลงานสีโทนเย็นและสีโทนร้อนของเรา หากนักเรียนคนไหนสนใจ สามารถไปสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยครับ